I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เหมือนแกแหบเสียง
ได้บ่น้อง
ใบชื้นนิดหนึ่ง
เย้เบ้ แม่แก้มเป็นวันและเดินอยู่บนหาดทรายเป็นลูกสาวไทยคือมะงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโตตามตรงนะอกตกอกตกแล้วว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานไม่อยากจะมีลูกชายหล่อในลายบอกอาลูกชายเย้เบ้
ไปได้สัตว์ นะมึงอยู่ตรงนั้นเลย แล้วถ้าติดโควิดอย่ามาบ่นไอ้สัส อย่ามาบ่นให้กูได้ยิน
แม่แก้มเป็น และเดินอยู่บน
แป๊บนึง อย่าให้รู้นะ อีกสองวันสองขีด
เฮ้ย
อะไร
ว่า
สัญญาณไม่ถึงสัญญาณไม่ถึงว่าไง อย่าบอกว่าไปเจอหมอนวดแถวนั้นน่ะ มึงคิดว่าเสียงกรี๊ดแค่นั้นมึงยิ่งใหญ่มากใช่ไหมตั๊ก เดี๋ยวกูส่งไอ้เน่งส่งไอ้เน่งเดินลงไปนี่จบไปแล้วกูบอกให้
ยิ่งใหญ่นะเว้ยเฮ้ยในปีนี้นี่ไม่ธรรมดานะ เดินไปมาเมื่อกี้นี้โอ้โห
เป็นไง
เจ็บหามากโดนล้วงเนี่ย หนักเลย มาแล้วมาแล้ว
สงสัยคุณต้องจับมือสวอปแล้วเลย
สวัสดีครับแม่แก้มปันวันเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไทยคือมะกามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงตามตรงนะอกตกลงลงนะเป็นนางสาวไทย
ยินดีต้อนรับซอบัวด้วยนะฮะ
อยากจะมีลูกชายหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มา I just wanna be แฟนอยู่ได้ รู้ว่ารักแท้เป็นบ่ได้บ่ดอก Baby I love you หัวใจไอ้มันเรียกร้อง
ร้องว่า
ดังดังข้างในว่า
ดีดงดีดงดีดงแล้วมันเต้นปะองอารมณ์โป๊ะ
ว่าชอบหมอนวดเที่ยวหมอนวดชอบหมอนวดมาเที่ยวหมอนวดชอบหมอนวดมาเที่ยวหมอนวดชอบหมอนวดทุกคนทุกคน ชอบหมอนวดมาเที่ยว ไม่ชอบ มาเที่ยว
ชอบหมอนวดเที่ยวหมอนวด
เดี๋ยวๆไอ้ตั๊ก
นะ
มึงไม่ได้มองเบียร์มึงมองนมน้อง
กูก็ต้องมองดิ
น้องเอาขึ้นมาเสิร์ฟพี่ตั๊กบนดิเอามาพี่ตั๊กบนขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาลูกเอามาพี่ตั๊กบน ฮัลโหล
โลเทส
ฮัลโหล เฮ้ยโหลเหรอ
โอเค
มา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 
ผมไม่ระบบราก ทุกคนโยกได้โยกกันไป
โยกไหนไอ้เหี้ย บ้า
feel คอนเสิร์ตไง พี่ตูนไง
แล้วแล้วเขาจะหันค่อยๆหันขวา ค่อยๆหันไป